บัตินี้เป็นครั้งที่72ตรงกับวันที่20มกราคม2569เข้าพเจ้านางสาวอารยาสมสรีขวางขอเป็นมาจารย์สาธายพุทธมนต์ถวายพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระควมปฏิเทวราเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จรุลหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ชิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวราเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอัดโมทนาในการสวด สาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตราตายัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดส,ยยสาธยายมนต์ต่อไปบทสวดสุมนุมเทวดาสัมมันตาจักวาเรสุอัตตาคัสสันตุเทวตาสัตรมังมุนิราชสสสุนันตุสักขะโมคะทางสักเกามิจะรูเปคีริสิกะรัตเตจันตะลิเขวิมาณีทีเปรัตเถจะคามี ตร่รวนาคะเนเคหวะวัตถุมหิเคเตภุมมาจยันตุเทวาชะลัทละวิสเมยะขคขันทพะพนาคาตินทันตาสันเกยังมุนิวะระวาจะนังสาธโวเมสุนันตุธัมมะสวรรณการโอายังพัทันตาธัมมสวรรการโอายังพัทันตาธัมมสวรรการโอายังพัทันตา เบทร์สวดน้ำมกาสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอรหัตตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหัตตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหัตตสัมมาสัมพุทธัสสะร์สวดสัจจกิริยขรถานัตถิเมสานังอัญญพุทโธเมิสานังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสติเมโหตุสัมปทานัตถิเมสานังอัญญธรรมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสติเมโหตุสัมปทานัตถิเมสานังอัญญสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสติเมโหตุสัมปทา เปสวนมหาการุนิโกนาโถติอาทิกคถามหาการุนิโกนาโถอัถยาสพปนินางปูเรตวาปรมีสพปโตสัมโพติมุตตมังเอเตนะสัจวัชนะมาหนตูสัพพปัทวามหาการุนิโกนาโถหิตายาสพปนินางปูเรตวาปรมีสัพปโตสัมโพติมุตตังเอเตนะสัจวัชนะมาหนตุสักภูปัทวามหาการุนิโกนาโถสุขายาสพปนินางปูเรตวะปรมีสพปโตสัมโพติมุตตมังเอเตนะสัจวัชนะมาหนตุสักภูปัทวา บทสวนมหาสมัยสูตรเอวามเมสุตังเอกังสะมยังพักวาสักเเสูวิหารติกาปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาัตาทิโกสังเคนะสัตทิงปัญจมัตเตหิพิโุสัเตหิสัพเพเหวะอระหันเตหิทาสาหิจะโลกะทาตูหิเทวตาเยพุย,ยนาจันนิปตตาหติภักขวันตังทัศนายพิโคสังคันจะ อทะทโขจะตุนดังสุทธาวาสากายิการดังเทวานังเอตะทะโโหสิอะยังโขพักขวาสักเยสุวิหารติกะปีลาวัตุสมิงมหาวะเนมหาตาพิขุสังเคนะสัตทิงปัญจมัตเตหิพิขุสัเตหิสัพเพเหวาอาะอรหันเตหิทะสาหิจะโลกะทาตุหิเทวตาเยโุยเยนะสันนิปติตาโหติพักขวันตังทัสสะนายพิขุสังคันจะยันนูณนะมะยมปิ เยนะพัควาเตนุปะสังกะเมยมามะอุปสังกะมิตตาวาพัควโตสันติเกปาเจกะคาถาพาเสยามาติอาถโคตาเทวตาเสยยะถาปินามะพระละวาปุริโสสัมมาจิตตงวาพาหังปาสาเรยยะปาสาลิตงวาพาหังสัมมิเชยยะเอวะเมวสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาพัควโตปุระโตปาต,ตุระหังสุอาถโคตาเทวตาพัควนตานัง พักขวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัดถังสุเอกมันตังติตาโอเอกเทวตาพักวัโตสันติอิมังคัทังอภาสิมหาสมมโยปวันัสมิงเทวกายาสัมมาคตาอาคตํมหาอิมังธรรมะสัมยัญทักกิตาเยวะอัปราสิตสังคัติอัทาโคอัปราเทวตาพักวัโตสันติอิมังคัทังอภาสสิ ตัณฑลภิกขะวสัมทะหังสุติตตังอัตโนอุสุกาะมะกังสงสารถิวะเนตานิคเหตวาอินทริยานิลักขันติปันทิตาติอาทาโคอราเทวตาภควาโตสันติเกอิมังคาถังอภา,าสิเชตวะทิลังเศตวะปะลีคังอินทะกิลังโอหัจ,จะมะเมชาเตจะลันติสุทาวิมะลาจักขุมาตาสุทันตาสุสุนักติ อาตะโขอ,อปราเทวตาพระวโตตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเย,ยเกจิพุทธัทงสระดังคัตตาเสนาเตขมิสสันติอป,ปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวากายังปาริปกไดสันติติอาตะโขพัวาภิกุอมาจิสิเยปุยนาพิกะเว พระสาสุโลกะธาตุโสเทวตาสันนิปฏิตาหนติตถาคตังทัสสะนายักพิคุสังคัญจะเยปิเตพิกะเวอาเหสุงอติตะมัทธนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภขาวันตานังเอตาปะระมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอาเหสุงเสยยะถาปิมายหังเอตาระหิเยปิเตพิกะเวพระวิสันติอนาคตะมัทธนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภขาวันตานังเอตาปะระมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตา พวิสันติเสยยะถาปิมยหังเอตารหิอาจิกิสสามิพิกขเวเทวกายานังนามานิกิตะยิสามิพิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสตามิพิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาทุก,กังมะนสิก,กะโรทะพาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตพิขูพักควัตตัปจสัสรสงพัขวาเอตถาโวจ สิโลกะมณะุกัสสามิยัตถภุมมะตะาตัสิตาเยสิตาคีริคพะรังปะหิตาตาสามาหิตตาปุถูสีหาวะสันล,ลีนาโลโมะหังสาทิสัมพุโนโอทาตามะนาสาสุทธาวิปสัสสนะมะนาวิลาพิญโยปัจจสเตยัตาวาะเนกปิละวะัชเวตาตาโตอมันตยิสถาสาวเกสาสเสนระเตเทวะกะยายติกันตาเตวิชนะหะพิกโว เตจะอาตปะมะกะลงสุดตวะพุทธศาสาสนังเตสัมปาตุรหุยานังอมนุสสนะทัศนังอเปเกสตะมัทธะผงสหัสสังอัฏฐสตเดงสัตังเอเกสหัสสานังอมนุสสนะมัทธะส,สูงเปเกนันตะมัท,ทักผงทิสาสัพพาผูดาอะหงตันจสัสพ,พัง อภินยยะวะวิคตวานะักคุมาตะโตอมันตยิสัทธาสาวิเาศะเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชชนทพิกขวโตเยโวหังกิตยิสามิขิระหิอนุบุพะโสสัตตสหสาวยขาภุมมากะปิละวัฏวา อิติมันโตสุติมันโตวันลวันโตยศสิโนโมรัมนาพิกามุงพิกุนนางสมิติว่านังชาสหััยเหมมวตายขานานตะวณิโนอิติมันโตสุติมันโตวันวันโตยศสิโนโมทัมนาพิกามุงพิกุนังสมิติว่านาง สาตาติราชสหัสายคานันตะวณิโนอิทธิมันโตสติมันโตวันละวันโตยัสสินโนมุทะมนาภิกษุณพิฆุนังสมิติงวนังอิเจเตโสราสสหัสายคานันตะวณิโนอิทธิมันโตสติมันโตวันละวันโตยัสสินโนมุทะมนาภิกษุณพิฆุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัตตสัตตายคานันตะวณิโนอิทธิมันโตสติมันโตวันละวันโตยัสสินโนมุทะมนาภิกษุณพิฆุนังสมิติงวนังกุมภิโรราชาคัทโกเวปุลัสสานิเวสานังพิญโยนังสัตตสหัสสางยคานัง ปะยรูปาสติกลุมพิโรราชาคธิโกโสปาคะสมิติงวันังปุริมันจาตทิสังนาชาทตารถโถปาสาสติคันทพานังอธิปติมหาราชยศสิโสปุตตาปีตาสสะพระหบุอินรมนามหาพลาอิทิมโตชุติมัโตวันละวันตอยหัสินโมธรรมนาพิการมงพิขุนางสมิติงวนงันังทักขีนันจัตท่สังราชาวิรุษโหตะปะสาสติกลุ่มพันธนานังอธิปติมหาราชยศสิโสปุตตาปีตาสสะพระหบุอธรรมนามหาพลา อิทิมมันโตสุติมันโตวันละมันโตยัสสินโมทัพมนาพิกามุงพิคุนังสมิติงนังปัจฉิมัยจะที่สังราชาวิรูปะขบภาสาสตินะขณังอธิปติมาหาราชายัสสิโสปุตตะปิตาสะพระหะวอินทะมนามหัพลาอิทิมันโตสุติมันโตวันละวันโตยัสสินโมทัพมนาพิกามุงพิคุณังสมิติงนังอุตรันจะที่สังราชสกุเวโรตปะสาสติยะขะนังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตะปิตาสะพระหะวอินทะมนามหัพลาอิทิมันโตสุติมันโตวันละมันโตยัสสินางุต ปุริมาทิสังทะตระรัโถทักกิเนนะวิรุตหโกปชิเมนะวิโดปโขกเวโดอุตรังทิสังจตารโตเตมหาราชาสัมมันตาจตโรทิสาทันทันละมานาอัตถังสุวรเนกป,ปิละวัชเวเตสังมายาวิโนทาสะอากูวันจะนิกาสถา,ามายากูเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทะโนกามาเสโทจะกิน,นุคันทุนิคันทุจปะนาโทโอปะมันโยจะ เทวสุโตจะมาตาลิจิตตะเสโนจะคันทัพโณโรราชะโนสะโพอาคูปัญจสิโขเจวติมพระรูสุริยวัชชาเอเจจันเยจะราชาโนคันทภาสหราสุพิโมทะมานอิกาบุงพิกุนังสมิติวังอัถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสัตหะ ชาการกรัมภลสตราอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทัตะรัฐาจะอาคูนาคายัสสิโนเอราวันโนมหานาโพสปะคะ as as er ah ส,คสมิติมวังเยนาคาราเชสหาสหรันติิปาธิชาปะคิวิสุทธาจาัคขเวหายะสาเตวณมัชปัต,ตาจิตราสุปันาอิติเตสะนามงอะยันตา,านาคาราชาณนะมาสิ สุปันนาโตเขมะมักกาสิพุทธโธสันหาหิวาจาหิอุป,ปะวะหะยันตานาคาสุปันนาสาระนะมากังสุพุทธทางชิตาวาชิราหัตเถนะสามุทังอสุราสิตาพาตะโรวาสาว,าสาวาเสเตอทิมัน,ตนโตยัสิโนกาลกัญชามาหาพิสมาอาสุราฐานะเวคัสสาวปจิติสุจิตติจะปปหา ราโทนะมูจีสหัจจะตันจะพระดิปุตตานาังสัพเพเวโรจะนามกคาสันในทิตวาพระดิเสรนังราหูพัทธมุปาคมุงสัมโยธานิพัทเตยพิขุนางสัมณิติวนางอาปจะเทวาปัตวีจะเตโชวะโยตธาคะมุงวัดุณาวาัดุณาเทวาสมโมจะยะสสะสหเวตากะรุณากายิกาอาคูเทวายะสสิโนทัศเจติทากายสัพเพนาตะวนิโน อีที been, ah ja am. job, ่มันโตสุติมันโตวันละวันโตยัตสิโนมทัพมนาคิกามมงพิขุนางสมิติมนังเวนทูจะทีวาสหะลีจะอะสะมาจะทุเวยะมาจันทัสสูปนิสสะเทวาจันทะมาคูปุรักกิตาสุริยะสูปนิสสะเทวาสุริยะมาคูปุรักกิตาณขัตตานิปุรักกิตวะอาคูมันทะวะลาหะกาวะสูนางวาสะโวเศโศสะโกปาขะปุรินทัสโททัสเสตเถัะสากายาสเพนนตะวานิโน อิทธิมันโตสติมันโตวันดาวันโตยัสสินโนมทามานาพิการมุพิขุนางสมิติมนังอาสาคูสหภูเทวาชะละมัคคิสิขาริวะอริทักกาจะโรชาจะอุมาบุพพะนิพาสินโนวัตุนาสหธรรมมาจะอจุตตาจะอเนชกาสุเลยะลุจิละอาคูอาคูวาสาวะเนสินโนท้าเตรทฐาทักายาสัพเพนะนะจันิโนอิทธิมันโตสติมันโตวันณาวันโตยัสสินโนมทามานาพิการมุพิขุนางสมิติมนัง สัมานามาหาสัมมา,นามานุสสามานุสุตตะมากิทาปะทูสิกาอาคูอาคูมโนปะทูสิกาอะถาคูหาระโยเท е วายเจจโรโหิตะวาสินโนปรารัคามาหาปรารัาอากูเท е วายัสสินโนทัสเต,ตทาาสเททัศกายาสเปนนันตะวนิโนอิทิมัโตสติมโตวันะวันโตทัสสิโนมทัมมานาภิกขโมพิโกนางสมิติวนางสุก,กาการุมหาอรุณา,าคูเวคะนะสหสหโอทาตะไคายะหาปามโมกขา อาคูเทวาวิจักขนาสะทามัตตาหารักขา,ามิสกาจสะกยัสสิโนทะนยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอะภิวัสติทัสเตทัศกายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมโตสติมันโตว,วันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามงุงภิกขุนางสมิติมนางเขมิยาตุสิตายามากันทะกาจสะกยัสสิโนสัมพิตากาลามาเศถาโสตินามาจะอาสวา นิมมานะรัติโนอาคูอาถาคูปะระนิมิตาทัสเสติทัตกายาสัพเพนันตะวันนิโนอิทิมันโตสติมันโตวันนั่งโตชนสโนโมทามนาพิกามุงพิุนาสัมมิติมวันังสัตเถเตเทวะนิกายาสัพเพนานตะวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉงเยจันเยสะติสาสหะปะวุฒะชาติมักขีลังโอคะตินนะ มะนาสะวังทักเขโมคะตะรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรมาประมะตัตโตจากุตตาอิทธิมโตสหสันนังกุมาโรติสโสจาสโาโสปะคะสมิติงวะนังสหัสสธพรมโลกาังมหาพรมาภิติทติอุปะปันโนสุติมันตอพิสมากยโยยะสิโสทัสเซทะอิสลาอาคูปัเจกะวะสะวัวติโน เตสันจะมัชโตอาคาหาดิโตปาริวาริโตเตจะสัพเพออธิกันเตสินเทเทเวสัพพัมมเกมาราเสนาอธิการนิสปัสสะกันหัสะมันทียงังเอถะคันหะถะพ,นฐฐพนันทัถะราเคนะพันทะมัตุโวสะม,มันตาปาริวาเรถะมาโวมุลจิตถะโกตินังอิติตถะมหาเสโนกันหะเสนาอัปเปสัยิปานินาตาระมหัจะสรังกตะวนะเพระวัง ยะาถาปาวุสโกเมโคทะนยันโตวสวิจุโกตตาโสปต,ตุทาวติสังกุธโทอะสะยังวเสตันจะสพังอภิญญายาวะวะวิกตาวานะจักขุมาตโตอมันติสัทธาสาวะเกสเนละเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชนะทิกขะโวเตจะอาตปะมะกรงชุตตวะพุทธาสาะส,ส,สานางวีตะ ราเคหิปก,การมงเนสังโรมปิอิชชยงสัพเพวิชิตะสังคามาพระยาติตายะสสินโนโมทันติสาหะภูเตหิสาวะกาเตชะเนสุตาติบวสวดจุลศยาปกรณะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวานาระยะประมีสุดาสิทธิพระมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมภีรักขากาสม,มุธาภูตงงุงคังคาจะสัพรมชยประสิทธิพวันตุเต ชยชยธรณิธรณิอุทธิอุทธินทินาทีชยชยค้าคนละตนละนิสัยนิสัยเสนะเมรุราชพลนรชีชยชยคำเีรสมพีนาเกนทะนาคีปีสัจจภูตะกาลีชยชยทุนนิมิตาโรคีชยชยสิงคีสุธาธนะบุคชาชยชยวรุณมุคะาัาตาชยชยจำบาธนาคะกุรักคันโถกชยชยัคชาคนนตุรงสุกะระภูชนิฮพยคธีปา ชยชยวัดุณณะมุขยาตาชิตาชิตาเสนนาดีปุนะสุดทินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตเลสธาตุชยยาชยชยธรณีสารตินสัทธาชยชยมังกราัญยาพระวเเคชยชยวัดุณะยักษ์เขชยชยรักขะเสสุราภูชาเตชาชยชยพรมเมนทักขณาชยชยราชาธิราชชายชยชยปัทวินสัพพังชยชยอรหันตาปัเจ กุพุทธ,ธาสาวังช,ชัยชยมาเหสุโรหะโรหรินเทวาช,ายชัยชยธรรมมาสุรโคช,ชัยชยนาโควิรุธธโกวิรุปโอจันทิมาราวิอินโทจะเวนเตโยจะก,กุเวโรวะรุโนปิจักขิวโยจะกปาชุนนะโหออกุมาโรทัตตะัะทธะะะะะโกอัฏฐารสะมหาเทวจิตตาปะสะอาทะโยอยิจิโนสะวกาสัพพาชายรารโมภวันตุเตชยธรรมโมจะกสังโคจะกทัสสะ ปาโลจะชยะกังเอตนะชยะเตชนะชยะโสติพระวันตุเตเอตนะพุทธเตเชนะโถตุเตชยะมังครังชโยปิพุทธศาสิริมาโตอายังมาลัสัตตะปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชโยตถาภะมคกขณาเมหสิโนชโยปิพุทธศาสิริมาโตอายังมาลัสัตตะบาปิมาโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมธิตาชโยตถาอินทคนาณาเมหสิโน ชายโยปิพุทธศาสิริมา, i i um. า si โตอายังมารัชตะปาปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาเชตตทาเวทะเวเทวะคณามเหสิโนชายโยปิพุทธศาสิริมาโตอายังมารัชตะปาปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาเชตตทาสุปันาคณามเหสิโนชายโยปิพุทธศาสิริมาโตอายังมารัชตะปาปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาเชตตทานาคขณามเหสิโนชายโยปีผู้ทศ สิริมาโตอายังมาลัสตะะบาปิมาโตปะราชยอุโคสยามโพธิมันเตปะโมทิตาเชตถะธรรมะขนามาเห็นสินโนชัยันโตโพธิยามูเรศกยานังนันทิวัฒโนเอวังติวังวิสโยโหหิชยาสุชายะมังคะเรอปราชิตาปัลลังเกสีเสปัตถวิปกะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานะอคับปโตปะโมทิติสุนักตังสุมาลังสุปะพาตังสุขติตังสุขโนสุมุขุตโตจะสุยิถังธรรมะจาริสุ ปทักิณังกายะกรมบังวาจากรรมบังปทักิณังปทักษิณังมโนกรมบังปณิสิเตปทักษิณาปทักษิณานิกกตวนาละพันตัดเถปทักษิเนเตอัตฐลัทธสุกิตาวิรุทธพุถศสสะเนอโรคาสุกิตาโหทัสหะสัพเพหิยาติพิสุนันตุพลเตเยเทวอาสมิงคาเน อา,าทิคตาทีขายุกาสัตถาหนตุสุกิตาหนตุสัพพธาลักขันตุสัพพสตานังลักขันตุชินะสาสะนางยากาจิปัตทนาเตสังสเพปพูรเรนตุมโนรถายุตตา,าเลเรปะวัสสันตุวัสสังวัสาวาราหากาเราโรคาจุป,ปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจาสัพพธากายาสุขังจิตาสุขังอาราหันตุยาาะถาหัง บวดธรรมนิยามาสตังเอวันเมสตังเอกังสะมยังภัควาสาวัติยังวิหารติเชตวะเนอนาคะปินนติกาสะอารเมตันตระโหภัควาภิขุอมันเจสีพิกขะโวติพระทันเตติเตพิขุภัควะโตปัจจส่งภัควะเอตตะโวจากอุปทาวาภิขเวตถาคตาังอนุปทาวาตถาคตานัง ทิตตวาสาทตุธรรมะทิตตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขระอนิจจติตาตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสังพุทชเชติวาอภิสเมตตวาอจิคติทิเสติปัญญาปติปัฏฐาปติวิวารติวิภาสติอุตตนะโรติสัพเพสังขระอนิจจติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานางอุปอนุปทาวาตถาคตานาง ติตาวสาธาตุธรรมมติ Oil, TE, ตตาธรรมมณยามตาสัสา igne, book, FT, พเพสสังขารทุขาติตังตาถาคโตอภิสัมพุทธะติอภิสเมเิอภิสัมพุทธชิตวาอภิสเมเิวาอจิคติเทสติปัญญาเปติปัฏถาเปติวิวารติวิพาสติอุตตณิกะโรติสเพสสังขารทุขาต م, ิอุปทาวาพิขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังติตาวสาทาตุธรรมมติตาธรรมมณยามตาสเพธธรรมะอนาตติตังตถาคโตอภิสัมพุทธะติอภิสัมเิอภิสัมพุทธ ชะจิตตวาอภิสตเมตตวาอจิคติทททเทจติปัญญาปิติปัฏฐิติวิวารติวิภาสติอุตตนิกัโรติสเพธรรมะอนาัตาติอิทัมโจวจะกภควะอาตตมาตาเตภิกขุภควะตภาสีตังอภิณันทุนติบทสวดพัทเทกรัตตะคาถาไปอติตังนานวาคามยานปฏิกังเขอานาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรแล้วไม่พึงผวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีตมไปหนนินนันตังอปัตตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ราไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันในจะโยธรรมมังตะถาตะ,าตะาวิปัสสติอสังเฮรังอสังกุปตังตังวิทามนุคภูพหเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่ง,งอแงคอนแขกเขาควรพราพูลอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจจะมาตัดปะ มาตับปังโกชัญญามะระนังสุเวความเพียรเป็นกิจทีต้องทําวันนี้ใครจะรู้คนตายแม้พรุ่งนี้นะิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัตุนาเพราะความปัดเพียนต่อมัตุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัต,ตะมะตันทิตังตังเวพัทเทกะระโตติสันโตอจิคเตมุนิ บุนีผู้สงบย่อมเก่าเดียวผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดการทางกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่ไม่เพียงลาทีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวชปัจจเวคขะแปลสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและลนนรูปธรรมนามธรรม,ท,มทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกข,ขาทุกสังขารคือร่างกายจิตใจและลนนรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเปธธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารแล้วไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไ,ไม่ควรถือว่าเราว,ว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอะทุวังชีวิตตางชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมารณะนังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมะยามะริตบพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มารณะประรโยสานางเมชีวิตตางชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตต่งางเมอนิยต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมะระนางเมนินิยต่างความายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอาจิรงังร่างกายน,นี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนขันปัจจักวิญญาณจุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจะนอนทับปัตเถิงซึ่งแผ่นดินกระรินงคารัง,งอีวาประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนเฟินนีนนน้รัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตตะส,สังขาราสังขารทั้งหลายไม่ใช่หนอนอุปปาทะ วัฏธรรมนิโมมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสิอมไปเป็นธรรมดาอุปปัชิตวานิรุนทันตินิรุตธันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบูปะสะโมสุโข,ขความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสตามรันติจะสัตทั้งหลายทั้งปวงก,กำลังตายอยู่มะริงสุจะมาริาเะที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเะเถวหังมะริสายมิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตทิเมเอทะสังสยโยความางสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดแมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกามังสัพเพหิพตเตหิกตังปุญญโนอนุโมทันตุสันตุโพโตเยเทวะอัศมิงฐานีอธิคตาธีคายุสัสธาหนตุสุขิตาหนตุทุกขะปะมุลจันตุมาตาปิตาสุขิตาหนตุทุกขะปะมุลจันตุสัพเพยติกาสุขิตาหนตุทุขะปะมุลจันตุสัพเพยอติกาสุขิตาหนตุทุกขาปะมุลจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยะขาสัพเพปตาสุขิตาหนตัวทุกขะปะโมจันตัวสัพเพอาจาริยุปัชชัยะสุขิตาหนตัวทุกขะปะโมจันตัวสัพเพนักขตาสุขิตาหนตัวทุกขะปะโมจันตัวสัพเพเทวาสุขิตาหนตัวทุกขะปะโมจันตัวสัพเพสามารถติดนางสังมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ท่วนนโมโพธิสัตว์อคันติมายะอิติภควานโมโพธิสัตว์อคันติมายะอิติภควานโมโพธิสัตว์อคันติมายะอิติภควาปฏิทานคาถา ยาเถวตาสันติวิหารวาสินีถูกเปฆะเรโพธิครเรตะหิงตะหิง,ต,หงตาธรรมะทาเนนะพระวันตุปูชิตาโสทิงกะโรนเตทะวิหาระมันทะเลเถลาจะมัชชาณนะวากาจะพิกะโวสารามิกาทาณนะปาตีอุปาสก,กาคามาจะเทสานิฆามาจะอิสราสปานะภูตาสุกิตาพระวันตุเต ชาลาภุชาเยปิจะอันทัศสัมภวาสังเศะชาตาอัตโวปะปาติกานิยากินางธรรมวรางปกิตจจเตสพเพปิทุขาากขัสการรณตุสังขยังถาตุติรังสตังธรรมโมธรรมัทะราชปุคลาสังโคโหตุสมขโขะโควอัตถายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัทธรรมโมสพเพปิตธรรมะจาริโนพุตทิงสัมปาปุเนยามะ ทำเมอปปิยักปะเวทิเตสปะสันนาผลตัวสัพเพปิปานิโนพุทธาสาสเนสัมมาทารังปะเวสันตโตกาเลเทวปะวัสตุวุติภาวายสัตตางสัมมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตลชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธทมเมณราชาโนปะชังรักขันตูสัพพทา เทวตาอุยโยชนณคาถาทุกขปัตาจนิพทุกขพยาปัตาจนิพพยาโสกปัตาจนิพสภาโหตุสัพเพตีปานิโนเอตตาวตาจะอัมเหหิสัมพตังปุญญาสัมปะทางสัพเพเทวานุโมทันตุสพพัพสัมปติสิทธิยาทานังท,ทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพทพาภพาวนาภิระโตโหณตุคัดฉันตุเทวตาคตา สุมังคลาคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะส่นติของตุนิลันตลังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธามานุภาเวนะส่นติของตุนิลันตลังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังขานุภาเวนะส่นติของตุนิลันตลัง สัพเพพุทธาพระปตาปฏิการนันจะยังพลังอรหันตานันจะเจ้ชนะรักขังพันมิสปปโสสัพเพพุทธาพระปตาปจจการนันจะยังพลังอรหันตานันจะาเจชนะรักขังพันมิสปปโสสัพเพพุทธาพระปตาปฏิการนันจะยังพลังอรหันตานันจะเจชนะรักขังพรนมิสปปโสสัพเพพุทธาพระปตาปฏิการนันจ่ยังพลังอรหันตานันจะเจชนะรัขังพันธิสมโสสพเพพุทธพระลตาปฏิการนันจ่ังพลังอรันตานันจเชนะรักขังพัน สัพเพพุทธาพระปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชะนราของพระมิสสโสสัพเพพุทธาพระปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชะนราของพระมิสสโสสัพเพพุทธาพระปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชะนราของพระมิสสโสสัพเพพุทธาพระปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชะนราของพระมิสสะโสโดยอนาถแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสรรจยญาพระพุทธมนี ข้าพเจ้าขออนกค่าอุทิศถัตยเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินาพระบรมชนีพันปีหลวงผู้เสด็จส่สวรรคารายขออันิสงสองแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพัดสติมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แล้วคัดปลอดภัยจากทุกโศกภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อนสจริตมั่นคงเป็นสามาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสามมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงาม อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ดได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายศธีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงอ์อมุเลตได้จัดจ้างเค,งเธธเคล,ลืธธออล่อนให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและิทธานุภาพอจักดิิทธ์อันเลยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทิน